สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้พามาบุกกันถึงทีมล้าง เพราะว่าวันนี้เนเน่มีรถเข้าใหม่มาให้ลูกค้าดูหนึ่งคันค่ะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max ตัว Highlander นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ ได้เป็นสีสวยๆ สีบอลทองแบบนี้เลยใครที่ชอบนะจ๊ะ มาได้เลย ไม่ใช่บอลทองบอลเทาลูกค้าจ๋า เมื่อกี้ลิ้นพันกันพูดผิดนิดหน่อย กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะจ๊ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นสีดำ โลโก้ตรงนี้เป็น Isuzu บอกเลยว่าสวยมาก และเนเน่ให้ดูตาไฟเข้ามาดูตาไฟเขาใกล้ๆค่ะ คันนี้นะคะ ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daylight มาให้นะคะ กรอบโคมไฟเนี่ยรมดำมาให้แล้วเรียบร้อย และด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบใช้รถยามค่ำคืนนะ ชอบไปบุกฝน ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ไฟตัดหมอกโคตรจำเป็นโคตรสำคัญเลยค่ะ มาดูคันนี้ คันนี้นะคะ แม็กได้เป็นแม็กอลอยจาก Isuzu เลยนะ แม็กได้เป็นแม็กอลอยจาก Isuzu เลยนะคะ ยางเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้ง สี่ เส้นนะสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ เอาไปเลยยางใหม่ สี่ เส้น แค่นั้นไม่พอค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่อีกรอบคันนะคะ ใครอยากได้คันนี้โทรมาหาเน่ๆเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้ที่ด้านข้างนะคะ นี่เน่ๆให้ดูฟิล์มนะคะ ฟิล์มนะ เดี๋ยวตรงนี้ลอกออกติดให้ใหม่นะคะ มีคิ้วมาให้ มีที่เปิดรถนะคะ ที่เป็นสีโครเมียมนะ แล้วก็มีที่กันเล็บให้ด้วย ตัวนี้เป็นตัว Highlander นะคะ ตัวยกสูง เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีนี่จ้ะ มีบันไดด้านข้างมาให้นะคะ ทำให้เวลาเราเดินขึ้นรถเนี่ย เดินขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ดูสีนะคะ สวยๆเลยทุกคนจ๋า สีสวยๆเลย นี่ เปิดแม็ก liner ให้ดูด้วย อันนี้คือเปิดง่ายมากนะ ดึงเบาๆก็เปิดได้แล้วนะคะ นี่ แม็ก liner จากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แม็ก liner สวยๆ ร่องรอยการบรรทุกหนักเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะทุกคน แล้วมาดูที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะจ๊ะ สวยมาก ใครได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูด้านในค่ะ เดินตามเน่ๆมาอาจจะมืดสักนิดหน่อย เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่จุดล้างนะคะ เปิดค่ะ พาม ตัวนี้เป็นตัว Space Cab cab เปิดได้นะคะทุกคน เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้าสองสีสอง two-tone ไปเลย พวงมาลัยเป็นทั้งพวงมาลัย power และ multifunction นะคะ เกียร์เป็นเกียร์กระปุก หก speed ใครชอบรถเกียร์กระปุกที่แรงๆ คันนี้ต้องโดนนะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ป่ะเดี๋ยวเน่ๆจะพาไปดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องสวยหรือเปล่า พาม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  นี่ คันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดสักนิดนึง เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวถ้าล้างออกมานะ บอกเลยว่าห้องเครื่องนี่กริบมากนะคะ เน่ๆให้ดูที่คานหน้าทุกคนจ๋า คันหน้าเดิมค่ะ ไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ บางคน โอ้โห เนี่ยฝุ่นเขาเยอะนะคะ มันก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้ามองด้านในตรงนี้เนาะที่ไม่ค่อยโดนฝุ่นก็จะมองเห็นชัดเจนนะคะ คันนี้ผ้ากันความร้อนเนี่ยยังสวยๆอยู่เลยนะคะ ใครสนใจ อย่างที่เนเน่บอกโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก เบอร์นี้เนเน่เป็นคนรับสายเอง อยากได้คันนี้รีบโทรมานะคะ ถูกใจคันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เนเน่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสอง รถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ